บ้านด่านนะ หลวงปู่ศรีทน ก็ไปอยู่กับหลวงปู่ศรีทน บนภูภูพระ ตั้งแต่ข้าวปีสองพันห้าร้อยเจ็ดมาเลย เกิดแล้วบ่พอดีบางคนนะ สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นสามเณรเป็นผาขาวไปอยู่ ไปอยู่ บ้านกุดแห่ ซะก่อนพ่อแม่ครูจันเฒ่าค่ำพาไปอยู่บ้านกุดแห่ ออกพรรษาปีสองพันห้าร้อยเจ็ด ก็เข้าวัด เข้าวัดเพิ่นก็ออกจากออกพรรษาแล้วพ่อแม่ครูจันค่ำก็พาไปบ้านกุดแห่ พระพุทธรูปที่เป็นไม้ เอาไปจากบ้านเศรษฐีนี่ ไปบ้านกุดแห่กุดแห่ก็เอาไปไว้ในถ้ำ ภูพระ ที่เป็นพระใหม่นี่ หลายเด้ หลายกระล่อมนะสล่อม อ่าเอาไปแต่บ้านเศรษฐีนี่เลย อ่าพระใหม่ หรือหรือจึงมันจะเป็นลอย บ่ถึงลอยก็เลื่อนหน่อยละ อ่าพระใหม่เอาไปไว้บ้านในถ้ำบ้านนี้ก็เลยหลวงปู่ศรีทนอยู่หั่นก็ บางเทื่อหลวงปู่ค่ำเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไป นิมนต์หันนิมนต์นี่ก็อยู่นำหลวงปู่ศรีทน ลำบาก แต่ก่อนน่ะ ผู้พระลำบากเลย แต่ก็อยู่กัน มันกุดแห่ไปละไปจังหันเวลาพระอยู่นำกันหลายๆเป็นสามต่อมามาบวชเณร บวชที่วัดพรหมวิหาร พระครูภัทรคุณาทานเป็นอุปัชฌาย์ บวชอยู่หัน บัดนี้บวช ไปบวชไปตั้งแต่เช้า ไปนอน ไปตั้งแต่เช้าไปฉันเขาอยู่บ้านบ้านดานช่วงนั้นพระครูว่าท่านบวชดอก ไพนอเป็นเจ้าอาวาส ฉันเขาอยู่บ้านดานแล้วก็บัดนี้ไป วัดพรหมวิหารบัดนี้ ย่างลัด ลัด ลัดทงหน้าไปเนี่ย ลัดทงหน้าไปได้แต่ก่อน ฉันเขานั่นแล้วก็ไปขอไปขอบวช วัด พรหมวิหาร เพิ่นก็ยากบ่บวชให้จักเทื่อบัดสิบวชบวชตอนห้าโมงแลง <laughs> โอ้ยจำได้ บวชเสร็จแล้วเป็นสามเณรบวชซ้ำแล้วพากันย่างกลับภูพระ ข่อยก็ลับไปน้ำย่างลับน้ำทางนั่นแหละ เมื่อย หลวงปู่ก็พาย่างหลอกหน้าเจ้าของก็ย่างหลวงปู่ศรีทน เป็นเป็นคุณูปการต่อเฮาเป็นอย่างมากเลยเนี่ยจำได้ว่า อยู่ตอนบวชพระเพิ่นก็อยู่นำนั่นแหละ หลวงปู่ศรีทน วัดบันดาลนี่ก็ไปหลายเทื่อ ไปนอนอยู่กันหลายเทื่อแต่ก่อนน่ะ มันภายนอกเป็นเจ้าวัด บ่แม่นยังคู่รวยเด้ บ่ ที่เป็นที่เว้าตลกตลกเนี่ยได้ เว้าตลกตลกเด้อเป็นตาฟังของเพิ่นเด้เว้าตลก เว้าตลกเว้าเป็นเรื่องเล่าจังซี่ ตลก เว้าตลกม่วนนะเพิ่นก็เว้าหน้าตาย แต่ว่าหันเป็นความตลกเฮาก็หัว <laughs> สื่อตอนเนาะ อ่าเพิ่นไปทางใดอ่ะนี่ ได้แล้วบ่ตายตอนเป็นอยู่ในพระนี่บ่ อ๋อสึกออกไปอ่า อ๋อสื่อตอนนะ เพิ่นเว้าตลกเวลาไปสอบนักธรรมนี่ ฮะ อ๋อ บันดาลแต่ก่อนเนี่ย อาตมาไปอยู่ผู้พระบัดนี้บวชบวชเป็นสามเณรแล้ว ต่อมาก็มาบวชพระปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า ห้าร้อยเก้า เป็นสามเณรอยู่สองปีเที่ยวไปแวะเวียนไปเรื่อยๆแถวบันบันดาลก็ไปนอนกินข้าวหลายเทื่อได้ มันมีวัดอยู่บ้านนี่ยัง ก่อนสิเข้าบันดาลนี่วัดน้อยๆนี่ เออยังบ่เย็น ข้างโรงข้างโรงเรียนนี่ได้ ส่วนหลายหลวงปู่ศรีทนจะพาไปนอนหั่น อ๋อบ่ อ่า ไปนอนหั่นละฉันเขาแล้วก็จังเมื่อจังไปบ้านนั่นส่วนหลายจะเป็นจังซั่น ผู้พระเนี่ยอาตมาก็อยู่ดนเด้ อยู่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดจนฮอดปีสองพันห้าร้อยสิบสองพุ่นเด้ อ่าอยู่ดนเด้ ไอ้ขี้หินถ้ำต่างๆนี่อาตมาขุดดูมันจะ สามสี่ ถ้ำพุ่นเด้ เป็นสามเณรเนี่ย ที่มันเป็นถ้ำที่พวกเขาเห็นกันอยู่นี่ ข้างทั้งในมันเป็นเล่านี่แหละขุด เออ บอกให้ฟังว่ามันคุ้นเคยกันอยู่จังซั่นแหละ แล้วก็มีมีโยมที่คุ้นเคยกันกับบัน บันดาลนี่กันมีหลายคนอยู่เด้ เห็นหน้าก็จังสิจำได้หรือจำบ่ได้ก็บ่ฮู้ อาตมาก็ไปเรื่อยอยู่ได้บันกุดดานนี่ก็ได้นิมนต์ บางคนก็จำได้บางคนก็จำบ่ได้ ก็เห็นเย็นนี่ก็สิจำบ่ได้ดอก เจ้าของก็เป็นคนที่บ่ค่อย ไปเยี่ยมโยมปานใดนะ ไปบันดาลก็สิไปเยี่ยมโยมผู้นั้นผู้นี้ก็เยี่ยมบ่เป็นบัดนี้ย้านเกรงใจเขาย้านเขายาก ย้านเขามาต้อนรับขับสู่อิหยังลำบากก็เลยบ่ค่อยได้ แวะไปเยี่ยมไปยามมันก็ห่างเหินไปเรื่อยๆ ลืมกันไปซะแล้วบัดนี้เป็นจั่งซั้น พวกเขาก็สะสมความดีต่อไปไปอยู่บันไดก็ได้ มีครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอน อ่าอย่างพระครูเพิ่นนี่แหละ เป็นหลักใช้ไม้เสาต่อพวกเฮา มีหยังก็ปรึกษาหารือเพิ่นต้องการปฏิบัติแบบใดก็ไปถามเพิ่น ส่วนหลายบ่มีไผไปถามเลยแหละ เรื่องการปฏิบัตินี่ได้ อย่างกรณี ที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าการทำความดีมีอยู่สิบประการ มันฮู้กันเบิดแล้วบอกว่ามันไม่มีสิบประการ <laughs> บ่มีบ่มีก็ไปหาถามถามเพิ่นได้ไหมล่ะ ถามพระเพิ่นฮู้อยู่ได้ ว่าการทำความดีว่ามันสิให้ทานอย่างเดียวให้ทานอยู่อย่างเดียว ภาวนาบ้างนิดๆหน่อยๆรักษาศีลก็บ่ได้ ศีลห้าก็บ่ได้ศีลแปดก็เฮงไปแล้วเลยจังซี่นะ การ อุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ตายการฟังธรรมการแสดงธรรม ต่างๆมันมีอยู่สิบประการเนี่ย เฮาต้องเวียนว่ายตายเกิด หรือมีไผอยากพ้นทุกข์มีอยู่บ่เจ้าคนอยู่บ่มีแต่ผู้อยากเกิดอีกละมั้งเนี่ย อ่า การจะเกิดอีกก็ต้องสร้างความดีความดีมีอยู่สิบประการ ฉะนั้นเราจะต้องไปศึกษาทำความเข้าใจ แล้วก็ให้รู้จักเฮ็ดความดีก็ให้รู้จักว่าเจ้าของเฮ็ดความดีเนี่ยนะ ให้ทานก็จำไว้ว่าเจ้าของ ได้ให้ทานนะ รักษาศีลก็รู้จักยืนยันความบริสุทธิ์ตนเองว่าเจ้าของรักษาศีลได้นั่นแน่ละ บางทีเฮาทำความดีเฮาบ่ได้สำนึกว่าเฮาได้ทำความดีนั่นนี่ ก็เลยบ่ค่อยได้เป็นเรื่องขมวดเข้ามาสู่ใจ มื้อเช้ามานี่เฮาเฮ็ดหยังแหน่เป็นความดีจังซี่จังซี่จังซี่ ถ้าเฮาขมวดบ่อยๆเนี่ย มันก็เป็นที่พึ่งของใจบัดนี้ก่อนตายเฮาก็ระลึกได้ว่าเอ้ยเฮา เห็นความดี นั่นก็ดีนี่ก็ดีก็บ่ย้านตาย จิตใจก็ผ่องใสก่อนสิตายก็ได้อันนี้หาความดีก็ว่าพอเป็นทุกข์ใจตกนรกซ้ำ ฉะนั้นก็ เฮ็ดความดีเพิ่มเติมให้มากๆจนเป็นที่พึ่งเด้อ ไม่ออกก็ได้ พากันเฮ็ดนี่แหละพอออกมื้อนี้แหละ ส่วนพระของเพิ่นรู้จักอยู่แล้วพระนี่ จักงานเจ้าของอยู่แล้ว เนาะ บ่ต้องเว้ายากอ้าวไปขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญขอบุญขอคุณขอคู่ที่พาหมู่คณะตลอดถึงคณะญาติโยมมา ทำวัดผูกความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน งานนี้เป็นสามีจิกรรม เป็นจิตที่ควรจะทำสำหรับชาวพุทธเฮา ครั้งพุทธกาลก็มีการทำวัดจังซี่ล่ะ ฮู้ได้จังใด มันมีทั้งพระวินัย บอกว่าถ้าลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์แนะนำบอกกล่าวบอกปฏิบัติตาม เป็นบุคคลที่ว่ายากสอนยาก อาจารย์หรืออุปัชฌาย์สามารถที่จะบอกไล่ เธอบ่ต้องปฏิบัติเล่าเธอจงขนบาตรขนจีวรหนีจากเล่าไป เธอเป็นบุคคลสอนยาก เว้ายากสอนยากเป็นคนหัวดื้อจังสันจังสี ครูผู้อุปัชฌาย์อาจารย์จะสั่งให้ไป บาดนี้ลูกศิษย์ลูกหานี่ เห็นโทษว่าเจ้าของ อ่าลืนครูบาอาจารย์ก็ต้อง พุทธพุทธเจ้าบอกว่าให้ลูกศิษย์ไปขอขมา อาจารย์นี่นี่เหมือนกับเรามาขอขมานี่นะ ก็จะขอขมา บาดนี้พระพุทธเจ้ายังสอนต่อไปอีกว่า คันมันขอคันลูกศิษย์มันขอขมา ครั้งที่หนึ่งก็จะเฝ้าให้มัน มันบ่เห็นโทษ ให้มัน ขอครั้ง มาขออีก ปล่อยไปว่าบ่บ่เอาโทษให้อีกสินะ ก็ปล่อยไป มันเห็นโทษมันก็มาขออีกครั้งที่สอง ครั้งที่สามก็ต้องรับขันขอขมา อ่าก็เป็นว่าอันพ้นโทษ ผู้ผู้ที่ถือไล่นี้นั่นก็พ้นโทษ ขันให้ไว้นักมันก็สิได้ใจมันมันสิลืนควบอยู่เรื่อย ก็เลยต้องให้มันสามครั้งจึงอนุญาตให้มันไป อันนี้ก็เป็นหลักอย่างสิ พวกเราก็ถือปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ อันนี้ก็เป็นข้อสำคัญที่ยกขึ้นมา ให้พวกเราเห็นว่าครั้งพุทธกาลสอนกันอย่างสี่ ในยุคสมัยอาตมาอยู่ผู้เจ้ากอ อาตมาเป็นคนหัวดื้อเลย เว้ายากสอนยาก <laughs> ทิฏฐิหลาย มีครั้งหนึ่งเนี่ยถือโอกาสเว้าเพิ่มเติมนิดหนึ่ง สิได้เห็นว่าการขอขมาโทษนี้ มันเป็นสามีจิกรรมเป็นกิจกรรมที่ควรจะทำสืบทอดต่อไปในอนาคตนะนะ เขาตำบักเกลือ มีพระรูปหนึ่งไปแจ้งเพิ่นว่า มันมีขี้กระตือก <laughs> พระ ว่ามีกระตือกไต อยู่ทวารหนักเสียจังใดจังซี่นะ ไปเสนอพ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นก็เลยไปปรึกษา กับแพทย์ โบราณ ก็บอกว่าเอามะเกลือมาต้มเอาเกลือมาตำตำแล้วก็ต้มต้มแล้วให้เป็นลูกอ่อน แล้วก็ฉันเป็น บัดนี้มันต้มมะเกลือบัด ฟืนหาไว้เป็นแรงหนึ่งเบิดเลย ต้มมะเกลือต้มตำตำตำแล้วก็ต้ม ย่องลองแล้วก็ ต้มต้มจนมันเป็นก้อน เป็นเม็ดปั่นมาเป็นเม็ดกินมื้อละ สองเวลาเช้าแลง บัดนี้ ต้มนี่พ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นบอกว่าให้ให้กรองสามเทื่อเพิ่นว่า คือกรองแล้วต้มแล้วกรองกรองเสร็จแล้วมาตำตำอีกแล้วกรองกรองสามเทื่อเพิ่นว่า บัดนี้หมู่พวกก็บอกว่าสามเทื่อบ่ได้เด้ มันเฮาซ้ำเฮาต้มน้ำถิ่มซื่อๆเลยนี่ มันบ่เป็นก้อนเพราะว่ามันจางแล้ว อย่างหลายสองเทื่ออันครั้งที่สามนี่บ่ควรสิเฮ็ดบ่ควรสิตำอีกนี่นะบ่ควรสิกรองอีก เพราะว่ามันเป็นเขียวเด้เขียวน้ำมันเป็นตอนไปก็บอกให้เพิ่นไผเสนอก็บ่มีไผมา บอกว่าให้ครูบาเด้อไปเสนอ เอาเลยไปเสนอเพิ่นน่ะ ว่าพ่อแม่ครูอาจารย์จังซี่จังซี่จังซี่สามเทื่อบ่ได้สองเทื่อจังใดจังซี่นะ ก็จะพอดี มันฟื้นแรงหนึ่งอยู่ในถัง ต้มจนสิเบิดแล้วว่าซั่น ต้มอยู่เป็นอาทิตย์พุ่นได้บ่แม่นเฮ็ดมื้อเดียวได้ เบิดบักพร้าวไปเกือบสองร้อยหน่วยห้วย เออ มีบ่ได้หามา เพิ่นเฮ็ดอีหยังเพิ่นเฮ็ดใหญ่พ่อแม่ครูอาจารย์หลา ต้มมานี่เพิ่นก็ ไปเรียนเพิ่นแล้วเพิ่นก็บ่ปาก บ่เว้า ผ่านไปฮอดยาม มื้อแลงมาโอ้ยโดนใหญ่เลย อาตมานี่โดนใหญ่มันบ่เชื่อครูบาอาจารย์ จังซั่นจังซี่เฮาสั่งว่าจังซี่มันว่าจังซี่ห้วย ถูกเทศอยู่หั่นสามมื้อ มื้อเช้าเกษตรมันบ่ว่าแต่เห็นหน้าว่าแต่ไผไปผ่าน <laughs> บ่แม่นครูอาจารย์หลาเป็นจังซั่นอ้อย เฮาก็เลยต้องคุยกันเฮ็ดจังไดก็เลยไปต้องขอขมาโทษ ครั้งที่หนึ่งเพิ่นก็บ่รับครั้งที่สองก็บ่รับคือกันตามธรรมวินัยเลย ครั้งที่สามเพิ่นก็จังรับเห็นโทษแล้วบ่เพิ่นว่า เฮาบอกว่าเห็นโทษแล้วกับผมว่าซั่น อ่าจังซั่นจังซี่ก็เลยได้ขอขมา จำติดใจมาเท่าเย็นนี้ ฉะนั้นพระเณรอยู่นี่ผู้ใด เฮาเว้าแล้วมันอันนั้นก็ได้มาจากครูบาอาจารย์คือกันแต่บ่ถึงกับว่าไล่หนีนะ ของเพิ่นนี่ไล่หนีเลยได้ หอบบาตรหอจีวรไปโลด พระเณรก็บ่หลายได้ช่วงนั้น ปีนั้นมีพระเจ็ดรูปมีพระเอ่อ สี่รูปมีสามเณรสามอ้าวเป็นว่าจบนะ ขอให้ท่าน เดินทางโดยความสวัสดีทุกท่านทุกคน